สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำมาตลอดนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ ผมมาทำคลิปให้นะเป็นของวันที่ 30 กันยายน 2565 นะครับ เวลาอัดคลิปกันที่เวลาเที่ยงคืน 35 นาทีนะครับ คลิปนี้นะก็นำมาใช้ในวันศุกร์วันสุดท้ายนะครับของอาทิตย์นี้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีหลายคำถามถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า ทองคำนะครับมันก็ rebound กลับตัวขึ้นมานะครับ ตามที่ผมบอกเอาไว้นั่นแหละว่า เมื่อเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันเกิดเสียสมดุลนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ เพื่อมาทดสอบด่านราคา 1,655 เหรียญนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับทองคำก็สามารถตีฝ่าด่านนี้ขึ้นไปได้นะครับ โดยปัจจุบันนะก็ไปทำจุดสูงสุดนะครับได้ที่ราคา 1,664 เหรียญนะครับ ปัจจุบันที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ราคาก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ประมาณ 1,660 เหรียญนะครับ อ่ะก่อนที่ผมจะสรุปให้สั้นๆนะครับสำหรับ ในเรื่องของการวางแผนการซื้อทองคำนะครับ ในวันสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับ ผมด้นสดนะครับ ไม่มีสคริปต์นะ ฉะนั้นแล้วผมพูดทุกอย่างตามที่เห็นเทคนิคกราฟนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดผมพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะครับ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมขอเริ่มต้นจากแบบนี้ ตอนนี้คนที่ กำลังหนักอกหนักใจเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นชาวเหวมากกว่า หรือท่านที่เปิดขาย sell นะครับว่าตอนนี้คนที่ติดเหวหรือติด sell อยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวลงมาให้ได้แก้ตัวหรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะผมบอกเลยนะว่า ทองคำเนี่ยปัจจุบันนะครับ แน่นอนทุกท่านทราบแล้วว่ามันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางนะ แล้วมันจะมีโอกาสย่อตัวลงมาเนี่ยได้ลึกขนาดไหนนะครับ อย่างเมื่อวานเนี้ยมันก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ผมจะสรุปแบบนี้ว่า โอกาสที่ราคาทองคำนะครับ จะมีโอกาสย่อตัวลงมานะครับ เพื่อให้ชาวเหวเนี่ยสามารถทำกำไรหรือตัดขาดทุนออกไปได้นะครับ โดยมีโอกาสจะย่อตัวลงมานะที่ระดับราคาครับ 1,651 จนถึง 1,653 เหรียญเนี่ยในกรอบแรกนะครับ ถ้าเกิดฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะลงมาถึงระดับราคาประมาณ 1,645 จนถึง 1,647 เหรียญนะครับ โอเค ทีนี้ตัวแปรสำคัญนะครับว่าทองคำเนี่ย มันจะกลับเป็นขาลงได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่อย่างไรนะครับจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับปัจจุบันนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,618 เหรียญนะครับ1618 เนี่ยถ้าเกิดทองคำมันย่อตัวลงมาแล้วหลุดลงมาได้นะครับแน่นอนครับทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลายเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับแต่จุดที่พีคอยู่ตรงนี้ครับ จุดที่เป็นตัวแปรนะครับว่าทองคำเนี่ยจะลงได้ไม่ได้นะครับอยู่ที่ด่านราคา 1,642 เหรียญนะครับ ตัว 1642 เนี่ยครับมันจะเป็นจุดสตาร์ทของขาลงระยะกลางนั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำนะครับสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,642 เหรียญลงไปได้นะครับ สัญญาณการเทขายเนี่ยนะครับมันจะเริ่มทำงานระลอกแรกนะครับเพื่อที่จะลงไปทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยที่ระดับราคาประมาณ 1,618 จนถึง 1,620 เหรียญสักครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วนะครับในวันศุกร์นี้นะก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับพรุ่งนี้เช้านี้แหละนะครับให้ดูว่าราคาทองคำเนี่ยสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1,642 เหรียญได้หรือไม่อย่างไรถ้าเกิดยังไม่ได้นะครับทองคำครับจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนะซึ่งแน่นอนครับชาวดอยอยากรู้แล้วว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้ถึงระดับเท่าไหร่นะครับตอบเลยครับว่ากรอบแรกเลยนะครับมีโอกาสจะขึ้นไปถึงประมาณ 1,671 จนถึง 1,675 เหรียญนะครับแล้วก็อีกกรอบหนึ่งครับ มีโอกาสนะครับจะขึ้นไปถึงระดับประมาณ 1,690 จนถึง 1,695 เหรียญนะครับนี่คือเป้าหมาย2กรอบที่วันศุกร์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะ แต่ถ้าเกิดเกมพลิกนะครับทองคำหลุดต่ำกว่าราคา 1,642 เหรียญลงไปได้โอเคแน่นอนครับมันก็จะค่อยๆเริ่มร่วงลงไปเรื่อยๆนะ โอเคมีคำถามอะไรอีกไหม ฉะนั้นตอนนี้ สมมุติ ว่า อยากจะลงทุนควรเล่นฝั่งไหนก่อนดีนะครับนั้นตอบเลยว่าทองคำย่อลงมานะเตรียมดักซื้อไว้นะครับให้รอเปิดซื้อบายไว้เลยนะครับที่1654นะครับ1648แล้วก็1642นะครับสามไม้นี้จะเป็นจุดเด้ง rebound นะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า1642ลงไปได้นะครับแล้วมันเด้งกลับขึ้นมานะนั่นแปลว่าท่านต้องปิดทำกำไรแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า1642ได้ในรอบที่2ครับนั่นแปลว่าท่านจะต้องกลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนนะครับเพราะว่าโอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะลงไปทดสอบด่านเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยที่ 1618 กับ 1620 เนี่ยน่าจะมีให้เห็นสักรอบหนึ่งนะครับอ่ะผมก็คงสรุปเพียงแค่นี้นะส่วน ราคาทองไทยนะผมคงไม่พูดเยอะเพราะเนื่องจากว่า ค่าเงินบาทตอนนี้นะครับก็แข็งค่าขึ้นมาในระดับประมาณ 37.89 บาทต่อดอลลาร์แล้วนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าค่าเงินบาทแข็งแบบนี้นะก็มีโอกาสที่จะ ทองคำก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้นะเพราะตอนนี้เนี่ย ราคาทองคำแท่ง นะครับทองแท่งออนไลน์ก็ 6.5 นะก็วิ่งป้วนเปี้ยนในระดับ 29,700 จนถึง 29,800 นะ ถ้าถามผม ถามว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงมาบ้างไหมนะครับสำหรับชาวเหวนะอ่ะผมให้ยึดเอาราคานี้เป็นหลักเลยนะ ถ้าเมื่อไหร่ราคาทองคำ นะครับย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 29,600 บาทลงไปได้นะนั่นแหละ มันถึงจะเริ่มส่งสัญญาณนะครับว่าทองคำเนี่ยจะเริ่มปรับตัวลงได้นะครับซึ่งมีโอกาสที่จะลงได้ถึงระดับประมาณสัก 29,200 จนถึง 29,300 บาทต่อบาททองนะครับแต่ถ้าเกิดในวันพรุ่งนี้นะครับราคาทองคำยังยืนเหนือ 29,600 บาทได้อยู่นะก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะครับถึงระดับราคาประมาณ 29,900 จนถึง 30,000 บาทถ้วนนะครับนี่ก็คือ บทสรุปทั้งหมดนะครับในวันศุกร์ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเราค่อยไปเจอกันในวันจันทร์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมคงมาฝากไว้แค่นี้แหละแล้วเจอกันใหม่ครับจากอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ